พระสูตรต่อมา กรรมมันกำหนดชีวิต กรรมที่เรากำลังกระทำกันอยู่นี่นะนะบ่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาทางใจเนี่ย มันกำหนดชีวิตเราได้ นะ พระเจ้าเพิ่นตรัสเอาไว้กับว่าเศรษฐะว่าเศรษฐะก็ในหมู่มนุษย์ผู้ใดอาศัยการรักษา งัวเลี้ยงชีวิต ท่านจงฮู้เสียนี้ว่าผู้นั้นเป็นชาวนาบ่แม่นพราหมณ์ นะรักษางัวในการเลี้ยงชีวิต ระบบพวกนี้เนี่ยเอิ้นว่าเกษตรกรพวกนี้เนาะเอิ้นว่าเป็นชาวนา อืมเป็นชาวนา บ่แม่นบ่แม่นพราหมณ์นะ วาเศรษฐะอันหนึ่งในหมู่มนุษย์ผู้ใดเลี้ยงชีวิตด้วยศิลปะหลายอย่างท่านจงฮู้เสียนี้ว่าผู้นั้นเป็นศิลปินบ่แม่นพราหมณ์ นะเป็นศิลปินเป็นศิลปะหลายอย่างนะเอิ้นเป็นศิลปินทั้งหมดเลยนะ วาเศรษฐะอันหนึ่งในหมู่มนุษย์ผู้ใดอาศัยการค้าขายเลี้ยงชีวิตท่านจงฮู้เช่นนั้นว่าผู้นั้นเป็นอาชีพพ่อค้าอาชีพค้าขายนะบ่แม่นพราหมณ์ วาเศรษฐะอันหนึ่งในหมู่มนุษย์ผู้ใดอาศัยชีวิตด้วยการรับใช้ผู้อื่นท่านจงฮู้เช่นนั้นว่าผู้นั้นเป็นคนรับใช้บ่แม่นพราหมณ์ วาเศรษฐะอันหนึ่งผู้ ในหมู่มนุษย์ผู้ใดอาศัยของที่เขาบ่ได้ให้เลี้ยงชีวิตจงฮู้เช่นนั้นว่าบุคคลนั้นน่ะเป็นโจร บ่แม่นพราหมณ์ นะอาศัยสิ่งของที่เจ้าของเขาบ่ได้ให้ <laughs> เป็นลักกันแท้เนาะ ลักปล้นจี้ญาติดึงอ่าเอามานั่นน่ะเอิ้นว่าเป็นโจรนะบ่แม่นพราหมณ์
โจร เป็นโจรบ่แม่น
วาเศรษฐะอันหนึ่งในหมู่มนุษย์ผู้ใดอาศัยศาสตราอาวุธเลี้ยงชีวิตท่านจงฮู้เช่นนั้นว่าผู้นั้นเป็นทหารบ่แม่นพราหมณ์ วาเศรษฐะอันหนึ่งในหมู่มนุษย์ผู้ใดอาศัย ผู้ใดเลี้ยงชีวิตด้วยการงานของปุโรหิตนะ ท่านจงฮู้เช่นนั้นว่าผู้นั้นเป็นเจ้าหน้าที่ ทำการบูชาบ่แม่นพราหมณ์ วาเศรษฐะอันหนึ่งผู้ใดในหมู่มนุษย์ ปกครองบ้านเมืองท่านจงฮู้เช่นนั้นว่าบุคคลนั้นเป็นราชาบ่แม่นพราหมณ์ และ เฮาก็บ่เอิ้นบุคคลผู้เกิดในกำเนิดใดๆหรือเกิดจากมารดาว่าเป็นพราหมณ์ บุคคลจะเอิ้นขานกันว่าท่านผู้เจริญผู้นั้นยังเป็นผู้มีกิเลสเครื่องกังวลอยู่นั่นเอง นะ บุคคลใดมักกล่าวเอิ้นขานกันว่าท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญ อ่าผู้นั้นยังมีกิเลส เครื่องกังวลอยู่ เฮาเอิ้นบุคคลผู้บ่มีกิเลสเครื่องกังวลผู้บ่ยึดมั่นนั่นแหละว่าเป็นพราหมณ์ ผู้ใดแลตัดสังโยชน์ทั้งปวงในโลกแล้ว บ่สะเดิดตื่น เฮาเอิ้นผู้นั้นผู้ข้ามพ้นกิเลสเครื่องของบ่ประกอบด้วยสัพพกิเลสทั้งหลาย นั่นแหละว่าเป็นพราหมณ์ บุคคลเป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิดก็บ่แม่น จะบ่แม่นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิดก็บ่แม่น บุคคลจะเป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรม บ่เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรม เป็นชาวนาก็เพราะกรรม เป็นศิลปินก็เพราะกรรม เป็นพ่อค้าก็เพราะกรรม เป็นคนรับใช้ก็เพราะกรรม บุคคลเป็นโจรก็เพราะกรรม เป็นนักรบก็เพราะกรรม บุคคลเป็นปุโรหิตก็เพราะกรรม แม้แต่เป็นพระราชาก็เพราะกรรม บัณฑิตทั้งหลายย่อมเห็นซึ่งกรรมนั้นตามที่เป็นจริงเสียนี้ ชื่อว่าเป็นผู้เห็นซึ่งปฏิจจสมุปบาท เป็นผู้ฉลาดในเรื่องวิบากแห่งกรรม โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หมู่สัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรม สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นเครื่องผูกหัด เหมือนดังลิ่มหัดยึดรถที่กำลังแล่นไปอยู่สันนั้น สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เฮ็ดกรรมใดไว้ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น นั่นคือระบบของกรรม เห็นว่าเป็นนักบวชอยู่เนี่ยก็เพราะกรรม สร้างมาแบบนั้น แล้วปัจจุบันก็ก็เฮ็ดแบบนั้น สร้างความเคยชินอยู่กับมันแบบนั้นเรื่อยๆ เห็นบ่เนี่ย ไม่เอาเป็นชาวนาก็เพราะกรรม เพราะมันบ่ชำนาญเรื่องอื่น เฮ็ดเป็นตั้งแต่นา หรือว่าก็เฮ็ดตั้งแต่เท่านี้ เห็นบ่เนี่ย โดยที่สุดแล้วพระเจ้าเพิ่นก็ได้มาสรุปให้ ให้เห็นชัดเจน เฮาจะเป็นหยังก็แล้วแต่ บ่แม่นเพราะชาติกำเนิด เห็นบ่เนี่ย บ่แม่นว่าเฮาเกิดในชาวนาแล้วเฮาสิเป็นชาวนา มันก็บ่ได้แม่นทางนั้น กรรมน่ะเป็นตัวจำแนก เป็นตัวเฮ็ดให้เฮาเป็นนั่นเป็นนี่ได้ บุคคลกระทำกรรมเส้นใดที่ให้ผลแบบใด เขายอมได้รับผลของมันแบบนั้น นั่นจึงเอิ้นว่าบุคคลเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เฮากระทำกรรมที่ให้มีเผ่าพันธุ์แบบใด เฮาก็จะมีเผ่าพันธุ์ของมันแบบนั้น เห็นบ่เนี่ย สร้างกรรมให้เป็นชาวนาก็อยู่กับเผ่าพันธุ์ของชาวนา เห็นบ่ เป็นทายาทแห่งกรรม ทายาทแห่งกรรมนี่ก็หมายถึงว่าเฮากระทำกรรมที่ให้มันผลรับผลแบบใด ในภายภาคหน้าเฮาได้รับผลของมันแบบนั้น นั่นแหละเอิ้นว่าเป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด กรรมเปรียบเหมือนผืนนา ก็เป็นกำเนิด นี่นะ เป็นอย่างนั้น สรุปแล้วเนี่ยพระเจ้าจึงบอกว่าเฮาเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเห็นบ่กระทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเฮานี่แหละจะได้เป็นผู้รับผลของมันบ่แม่นคนอื่นบ่มีไผเป็นคนเฮ็ดให้ด้วย ฉะนั้นเนี่ยบุคคลใดมาเห็นระบบของกรรมแบบนี้เนี่ยพระเจ้าบอกว่าชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท คือธรรมชาติที่อาศัยกันแล้วก็เกิดขึ้นบ่ได้มีหยัง โลกยอมเป็นไปตามกรรม หมู่สัตว์ยอมเป็นไปตามกรรม ที่เรากำลังปฏิบัติกันเพื่อความดับสิ้นกรรมในที่นี้เนี่ย ก็เป็นไปตามกรรม เอิ้นว่ากรรมบ่ดำบ่ขาว บ่ดำบ่ขาวนะ ย่อมเป็นไปเพื่อความดับสิ้นกรรม นั้นถ้าเฮาทั้งหลายมาเห็นเป็นปฏิจจะเนาะ ทุกอย่างคือธรรมชาตินั่น มันก็จะมีความเห็นแง่มุมของกรรมหลายขึ้น เห็นอาชีพทุกอย่างหลายขึ้น เห็นอารมณ์นะต่างๆหลายขึ้นว่านั่นน่ะ มันก็เป็นเพียงธรรมชาติที่อาศัยเหตุและก็ปัจจัยเกิดขึ้น มันอาจจะมีความแข็งกระด้าง ก็ด้วยความที่มันบ่ฮู้แหละมันจึงแข็งกระด้าง มันจึงว่ายาก มันจึงสอนยาก มันจึงสำคัญตน มันจึงหลงตัวเอง มันจึงเพลิดเพลิน ก็เพราะมันเป็นอย่างนั้น กรรมของมันเป็นอย่างนั้น เห็นไหม แต่ถ้ามันบ่ฮู้ตามความเป็นจริงเด้ มันจึงเป็นไปตามกรรมแบบนั้น คือเมื่อขั้นเมื่อมันฮู้แล้วปั๊บเนี่ย อ้อ กรรมที่แบบนี้เนี่ย มันเฮ็ดให้ได้รับผลแบบนี้ มันยังจะเฮ็ดอยู่บ่ จีนะ ถ้าเป็นไปเพื่อมีทุกข์เป็นผล มีทุกข์เป็นกำไร มันก็จะบ่เฮ็ด แต่ก็เพราะมันบ่ฮู้ มันจึงเพลิน มันเพลินแสดงว่ามันพอใจ เห็นบ่เนี่ย เมื่อพอใจปั๊บ ติดใจ พระเจ้ากล่าวว่า เฮากล่าวความพอใจหรือความเพลินนั่นว่า เป็นอุปทานหรือว่าสังโยชน์ ผูกไว้แล้ว ไปไสบ่ได้แหละ